เราจะมาทำความรู้จัก
การรักษาคลองรากฟันของเรานะคะ
สวัสดีค่ะหมอรัตน์นะคะ
สวัสดีค่ะ หมอโอค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่โอนะคะ ก็คือเป็นคุณหมอเฉพาะทางรักษาคลองรากฟันประจำโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ของเรานั่นเองค่ะ เราจะมาทำความรู้จักนะคะ ว่าการรักษาคลองรากฟันเนี่ยคืออะไรนะคะทำไมเวลาที่คนไข้ไปหาหมอฟัน แล้วบอกว่าขออุดฟันได้ไหมแต่คุณหมอแจ้งว่าอุดไม่ได้ อุดไปก็จะปวด จะต้องทำการรักษารากฟัน หรือว่าทำการถอนฟันแทนนะคะ ก็เลยอยากจะมาสอบถามพี่โอช่วยให้คำแนะนำหน่อยค่ะว่าการรักษาคลองรากฟันเนี่ยคืออะไร
ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องมารู้จักโครงสร้างฟันเบื้องต้นก่อนนะคะ ส่วนที่อยู่ในช่องปากของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวฟันค่ะ ส่วนรากฟันเนี่ยก็คือจะฝังอยู่ในกระดูกเบ้าฟันของเรานะคะ ซึ่งอยู่ใต้เหงือกอีกชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ชั้นนอกสุดของตัวฟันนะคะ ก็คือชั้นเคลือบฟันค่ะ ถัดมาก็จะเป็นชั้นเนื้อฟัน ส่วนใต้เนื้อฟันเนี่ยก็จะมีโพรงอยู่นะคะ ซึ่งเป็นที่อยู่ของเส้นประสาทและหลอดเลือดมาหล่อเลี้ยงค่ะ แล้วก็ช่วยรับความรู้สึกนะคะ ส่วนนี้เนี่ยเราเรียกว่าคลองรากฟันค่ะ
ค่ะ แล้วการรักษารากฟันคือยังไงคะ
การรักษาคลองรากฟันของเรานะคะ ก็คือกระบวนการที่ช่วยกำจัดเนื้อเยื่อส่วนที่ติดเชื้อแล้วก็อักเสบนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำความสะอาดตัวโพรงประสาทฟันหรือว่าคลองรากฟันนะคะ ให้ปราศจากเชื้อก่อนค่ะ แล้วทำการอุดคลองรากฟันให้เต็มแน่นนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะบูรณะฟันเพื่อให้สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ
แล้วอาการแบบไหนบ้างคะที่คนไข้จะมาแล้วก็ต้องทำการรักษาคลองรากฟัน
ส่วนมากนะคะ คนไข้ก็จะมาหาเราด้วยอาการเสียวฟันเวลาดื่มของเย็นนะคะ หรือว่าทานอาหารร้อนๆนะคะ มีอาการปวดเป็นๆหายๆนะคะ บางคนต้องปวดขึ้นมาบริเวณตัวฟันนะคะ กลางดึกต้องตื่นขึ้นมาทานยาระงับปวดค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะสังเกตว่าฟันของเขาเนี่ยสีเปลี่ยนไป แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ไม่มีอาการอะไรเลย จนกระทั่งสังเกตว่ามีตุ่มหนองขึ้นบริเวณเหงือก หรือว่าบวมขึ้นมาบริเวณใบหน้าของเขานะคะ
ซึ่งฟันที่จะต้องทำการรักษารากฟันเนี่ยมักจะเป็นฟันประเภทไหนบ้างคะ
ค่ะ ข้อแรกนะคะก็จะเป็นฟันที่ผุลึกทะลุถึงโพรงประสาทฟันนะคะ ข้อที่2ก็คือฟันที่มีอาการแตกร้าวนะคะ หรือว่าสึกจนถึงโพรงประสาทฟันเช่นกันค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะคือฟันที่ได้รับแรงกระแทกจากอุบัติเหตุค่ะ
แล้วจากประสบการณ์ของพี่โออะค่ะเคยเจอไหมคะว่าคนไข้เนี่ยจะขอปฏิเสธการรักษารากฟัน
มีนะคะด้วยหลายๆปัจจัยค่ะ แต่ว่าเราก็ให้ทางเลือกของเขานะคะ ก็คืออาจจะถอนฟันบริเวณนั้นนะคะ แล้วก็ใส่ฟันทดแทนค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราถอนฟันไปแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ฟันปลอมเนี่ยจะมีผลเสียยังไงกับคนไข้ได้บ้างคะ
ก็ฟันที่ถูกถอนไปนะคะ บริเวณนั้นเนี่ยกระดูกมันก็จะยุบตัวลงค่ะ แล้วก็ฟันข้างเคียงนะคะ ก็จะล้มเอียงเข้าหาช่องว่างค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเศษอาหารที่เข้ามาอุดเนี่ยก็อาจจะทำให้มีอาการปวดหรือว่าทำให้ฟันผุได้นะคะ แล้วก็ในระยะยาวเนี่ยฟันคู่สบของบริเวณช่องว่างเนี่ยก็จะยื่นลงมานะคะ ทำให้ระดับการสบฟันเนี่ยเปลี่ยนไปค่ะ
จากที่ฟังมานะคะก็เป็นผลกระทบกับชีวิตประจำวันมากเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้คนไข้ทุกท่านนะคะที่มีอาการปวดหรือว่าจะต้องทำการรักษาคลองรากฟันนะคะรีบไปพบทันตแพทย์ที่คลินิกใกล้บ้านหรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านเพื่อตรวจเช็คอาการเบื้องต้นก่อนค่ะ